วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย พระภิกษุสงฆ์ หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม คณะกรรมการชุมชน นักศึกษา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อร่างแผนปฏิบัติการ ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่า ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 ภายใต้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่า โดยมีนายอัครเดช วงศ์กาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ ห้องประดับเงิน โรงแรมเพชรรัชต์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด